สวัสดีครับนะนะวันนี้ มาตกปลาทำคลิปในรอบสองปีครับ กับ Teeyai Thailand ฟิชชิ่งฮะ วันนี้เราอยู่กันที่อ่างประแสอ่างหนองม่วงนะครับจังหวัดระยอง ก็มาถึงเมื่อเช้าครับ มาถึงประมาณเจ็ดโมงเพิ่งตีเบ็ดเสร็จครับ แปดโมงกว่าแล้ว <coughs> ก็มีโอกาสได้ทำคลิปในรอบสองปีครับนะนะ ก็ที่หายไปก็ติดภารกิจครับ เลี้ยงลูกบ้างอะไรบ้างทำงานบ้าง เลยไม่มีคลิปให้นานาได้ชมกัน มาวันนี้เดี๋ยว เรามาลองกันดูครับว่าปลามันจะเข้าหรือไม่เข้านะครับแต่เมื่อวานชุดเมื่อวานเขาได้ไปเยอะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นปลาตะเพียน ปลายี่สกยี่สกนี่ก็ไซส์ประมาณสามโลถึงห้าโลครับนะนะ แล้วก็นวลจันทร์นวลจันทร์เขาเพิ่งปล่อยไปมีปลานิลบ้าง ปลานิลโบ้แต่ก็น้อยตัวครับเมื่อวานเขาได้ขึ้นไปตัวเดียว วันนี้อยู่กับแพนรุตครับนรุตแพตกปลาอ่างประแสหนองม่วงครับ วันนี้มาคนเดียวครับผมทีมงานไม่ได้มา เราจะอยู่ที่นี่สองวันกับอีกหนึ่งคืนครับ กับเหยื่อตัวเดิมครับ มกปิดสุดสองครับ กับลำบิ๊กวันครับ ก็ หวังว่า ผมจะทำออกจำหน่ายอีกนะฮะ ถ้ามีเวลาเพราะช่วงนี้ไม่มีเวลาเลยครับงานยุ่งมาก ถ้ายังไงก็ฝากติดตามผลงานกันด้วยนะครับ คลิปแรกในรอบสองปี วันนี้พรุ่งนี้จะเป็นยังไงและคืนนี้จะเป็นยังไง รอติดตามรับชมได้เลยครับ ไปดูกันเลยครับ ตัวแรกมาแล้วครับนะนะ ตัวแรกก็เล่นกันแล้วครับ อะไรเรามาลุ้นกันครับผม นี่เอามาห้าคันครับชุดเอามาสิบคันครับชุดเล็กห้าชุดใหญ่ห้าครับ มาคนเดียวลำบากนะครับ โอ้โห สวยงามตัวแรกก็เล่นปลานินโบเลยครับ หกจุดสองครับ ลำบิ๊กวันลำไม่แตกปลาแดกเฉยครับผม โอ้ตีลงไปไม่ถึงสิบนาทีเลยครับหมานครับปลาตัวแรกมาแล้วหมานหมานหมานแน่นอนครับวันนี้ กระชังยังไม่ได้แกะเลยครับเนี่ย <laughs> วุ่นวายครับมาคนเดียวก็จะวุ่นวายหน่อย แต่ก็โอเคครับปลาตัวแรกรับแขกปลานิลฮะ แหม่ มุมกล้องมันแคบไปหน่อยครับอาจจะไม่เห็น มาคนเดียวก็จะลำบากหน่อยนะฮะจะช้าหน่อย นี่ครับนะนะ ปลานิลตัวแรกมาแล้วตีลำไม่ถึงห้านาทีสิบนาทีเลยครับลำไม่แตกปลาแดกเฉยครับมะขวิดสูตรสองก็เหยื่อลำบิ๊กวันฮะ รอติดตามผลงานตัวต่อไปครับผม ตัวนี้กินคันเล็กครับ สายสิบสองปอนด์เบ็ด ศูนย์จุดแปด ครับจะมีมาจำหน่ายเร็วๆเหมือนกัน ในเร็วนี้เหมือนกันนะครับตาเบ็ด ศูนย์จุดแปด ตัวนี้นะฮะ แข็งคมเบาครับผมมีทั้งจินุและก็อิเซมะครับทรงอิเซมะ เราติดตามได้นะครับ ชุดนี้เป็นชุดลำปลารวมนะฮะ นี่ครับนะนะ เป็นลำปลารวมนะฮะ เป็นเหยื่อปลารวม หอมครับ จะมีส่วนผสมของมะขวิดนิดนึงฮะ ตีไปรับรองอร่อยแน่ครับ ติดตามตัวผลงานตัวต่อไปครับ มาแล้วครับนะนะตัวที่สองปลาอะไรไปรุ่นกันครับ กินเบ็ดใหญ่ครับเบ็ดเบอร์แปด กามากัตสึครับ live bait ครับ live bait ไปแล้วลุ้นแล้ว ลุ้นแล้วน่าจะเป็นยี่สกครับนะนะ โอ้โหหลุด ขาดไปเลยครับนะนะ ดูนะฮะ โอ้น่าเสียดายครับ เสียดายครับน่าเสียดายมากครับ ขาดไปเลยครับผมตัวที่สอง โอ้ นี่ครับตัว ชุดใหญ่ของผมก็จะเป็นตาเบ็ดของกามากัตสึนะฮะ ไลฟ์เบส เบอร์แปดครับ แต่ สายหน้าสามสิบปอนด์ชุดนี้ระเบิดไปเลยครับ ไม่รู้ปลาอะไรผมปิดเบรกหนักด้วยครับ โอ้น่าเสียดายครับ เดี๋ยวไปลุ้นตัวต่อไปกันครับ ตั้งแต่เก้าโมงมาถึงสิบเอ็ดโมงครับนะนะลมแรงมากเลยฮะ ยังกับทะเลเลย แต่ก็ได้นวลจันทร์ขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ได้นวลจันทร์อยู่ประมาณ ห้าตัวละ ไซส์ไม่โตครับ ไซส์ อยู่ประมาณครึ่งโลได้ครับนะนะอยู่ในกระชัง สถานการณ์ตอนนี้ลมแรงมากเลยฮะ ดูดิฮะ ยังกับทะเล โยกเอาซะไม่ไหวแล้วฮะ แต่ปลาก็ยังกินผ่าคลื่นผ่าลมอยู่นะฮะ รอลุ้นรอติดตามชมตัวต่อไปกันครับนะนะ คงจะ ถ่ายได้อีกทีก็บ่ายๆเย็นๆนู่นแหละครับนะนะ น่าจะเย็นๆแล้วครับ ลมแบบนี้มันไม่ไหว ตีเบ็ดทิ้งก็นอนยาวเลย กินก็กินไม่กินก็นอน เดี๋ยวไปลุ้นกันตอนบ่ายอีกทีครับเดี๋ยวไปเจอกันตอนบ่ายนะครับนะนะ ไปกันครับ อ้าวมาอีกตัวแล้วครับนะนะ ปลาอะไรไม่รู้ครับ ตอนเที่ยงเลยไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปไหนน่ะ โอ้ย นี่เจ้าถิ่นขอแบ่งไปครับ ขอแบ่งไปครึ่งตัว โอ้ตาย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 อย่างนี้ตายตาย หายใจพงาบพงาบอยู่เลยครับนะนะ ใส่ต้องเล่นไอโดซะแล้วไปครับนะนะตามติดติดตามตัวต่อไปครับลมมันแรงไม่รู้จะถ่ายได้อีกวะนะ ตอนนี้ลมเริ่มเบาแล้วฮะ อาจจะมีเสียงลมรบกวนนิดหน่อยนะ เดี๋ยวไว้เจอกันตัวต่อไปครับผม ขอไปล่าเจ้าถิ่นก่อน นี่ครับจากเมื่อกี้โดนเราโดนเจ้าถิ่นแบ่งไปนะฮะ ตอนนี้เราทำสายหน้า ชุดนี้ขึ้นมา สลิงก็เบ็ดเบอร์สิบห้านะฮะ สลิงสามสิบปอนด์เกี่ยวปลาตะเพียนไปเป็นนะฮะ ตกข้างแพเลย ล่าเจ้าถิ่นหน่อยครับ เดี๋ยวทำแบบนี้มันก็มีผลนะฮะปลาจะไม่ค่อยเข้า แต่ตั้งแต่เช้ามานี่โดนไปสองตัวแล้ว สองหรือสามตัวเนี่ยผมไม่แน่ใจผมก็ต้อง จัดการมันสักทีครับให้มันเข็ด เราจะได้มีปลาตกกันต่อไปครับ เราจะได้ไม่เหงาวันนี้ ไม่งั้นถ้าว่าชะโดเข้าเรานั่งเหงากันแน่ครับนะ ไปครับไปลุยกันนะ ชุดล่าเจ้าถิ่นครับ ไปลุยกันเลยครับ ครับนะนะ ชุดล่าชะโด เดี๋ยวรอชมผลงานกันครับ เดี๋ยวรอชมผลงานกันครับชุดล่าชะโด ว่าจะแผงฤทธิ์ไหม รอชมได้เลยครับถ้ามีตัวนี้ไม่เกิน ครึ่งชั่วโมงแน่นอนครับ ถ้าตรงนี้มีตัวนะ แต่ส่วนใหญ่มันจะอยู่แถวทุ่นครับเพราะปลามันไล่กินลูกปลาเล็กอยู่ เราช้ากับมันไม่ได้เลยถ้าปลาเล็กกินแถวทุ่นนะฮะ ชะโดจะกินหมดฮะ รอชมกันครับมาแล้วครับเจ้าถิ่น กำลังจะกินข้าวเลย เจ้าถิ่นมาแล้วครับชะโด ตัวไม่ใหญ่ครับ เอาลูกปลาเออเอาปลาตะเพียนนะครับเกี่ยวไปทั้งตัวเลย มันกัดแล้วมันเหลือผมก็เลยเกี่ยวไป นี่ครับกำลังกินข้าวเลย กำลังจะกินข้าว กล้องไม่ได้หยิบถ่ายครับ ผมว่ายังไงมันก็ไม่กินละ ที่ไหนได้มันกิน ตัวงามๆครับสวยๆเลย แต่ก็เล็กไปหน่อยนี่ครับหน้าตาเจ้าถิ่นฮะ ขอครีมกันครับ เป็นผลครับ มาแล้ว ชะโดครับได้ไปลวกจิ้มแน่นอน กดถ่ายไม่ทันครับนะนะ มาหนึ่งแต้มแล้ว นวลจันทร์ครับผม ช่วงนี้ก็จะกินหางตัวหน่อยครับ นี่ครับ เป็นนวลจันทร์ไซส์เล็กนะฮะ กดไปอีกหนึ่งตัวครับ ส่วนมากจะมีแต่ไซส์นี้ครับ เมื่อกี้กดถ่ายไม่ทันครับผม ดึงลอกออกแฟบเลย เดี๋ยวไปตามชมตัวต่อไปนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เข้าเข้ากระชังก่อน ดื้อเหลือเกิน กินแล้วครับนะนะ น่าจะปลาตะเพียนเล็กนะ ไม่เล็กนะครับไม่เล็กนะครับ รู้ตัวแล้วครับ รู้ตัวแล้ว เป็นปลานิลอีกแล้วครับ โอ้โห short body เลยครับตัวนี้ บนตับเลยครับ นี่ครับเพิ่งตีลงไปได้สักพักเองฮะ ทำลำเหนียวหน่อยครับตกปลานิล ต้องให้เขาดูดฮะ กินยิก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 เหมือนปลาเล็กเลยฮะ แรกผมนึกว่าตะเพียน นี่ครับ ปลานิลไซส์สวยเลยครับ แวบเลยครับ ติดตามตัวต่อไปครับ <coughs> วันนี้กดปลานิลมาสามแต้มแล้ว ครับ เรานี่ก็เย็นแล้วครับมืดละ ป่ากินทั้ง ตลอด สองชั่วโมงเลยตั้งแต่ห้าโมงครับ ต่อไปก็เป็นแมตช์ไนท์ฮะ แมตช์ไนท์ แมตช์ไนท์ก็จะตกแต่ปลากายครับจะตีลำทิ้งไว้สักหน่อย ถ้าคันไหนหมดก็เก็บขึ้นครับ นี่คือผลประกอบการฮะ ของเมื่อเย็นนะฮะ ออกไงทีนี้ นี่ครับ กระชังใครไม่รู้ฮะยืมเข้ามาก่อน ผลประกอบการของเมื่อเย็นนะฮะ หลายตัวอยู่แล้วก็อยู่ในกระชังอีกฮะ ปลานิล ปลานิลอยู่ในกระชังอีก ยังไงก็เดี๋ยว ขอตัว ทำที่พักก่อนครับ ไฟยังไม่ได้ติดเลยเดี๋ยว ถ้าคืนนี้มีผลประกอบการไงถ้าเป็นปลากาย ถ้าปลากายกินวันนี้ก็จะจะมีวิดีโอให้ดูนะครับแต่ถ้าไม่กินก็เจอกันพรุ่งนี้เช้าเลยครับ ต่ออยู่ต่อกันอีกหนึ่งวัน ยังไม่ได้เจอโทฟี่เลยครับ เจอแต่นางฟ้า ครับ ลาไปด้วยภาพบรรยากาศยามเย็น ของวันนี้ครับ ไปครับเตรียมตัวตกปลากายกันต่อเลย สวัสดีเช้าวันที่สองครับ ท่านผู้ชมนะนะทุกคน ตอนนี้หกโมงครึ่งแล้วครับ เมื่อคืนไม่มีอะไรเลยครับ นิ่งกิ๊บเลย ไม่มีแม้แต่ตอดหรือกระดิกสักตัวเดียว นี่ก็เช้าแล้วครับ เดี๋ยววันนี้วันที่สองเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับว่า วันนี้จะได้ตัวไหมหรือว่าจะได้ มีกี่ตัว เดี๋ยวไงไปติดตามรับชมครับ เดี๋ยวชุดแรกลงน้ำก็จะประมาณเจ็ดโมงครับแล้วนะ อากาศเย็น โอเคครับ เดี๋ยวไว้ไปเจอ กันกับผลงานตอนกลางวันครับผม ห้าโมงเย็นแล้วนะครับ ห้าโมงเย็นของวันที่สอง วันนี้เรากลับบ้านครับ ได้เวลากลับบ้านแล้ว วันนี้วันที่สองน้ำไม่ดีเท่าไหร่เลยครับ น้ำเสีย เมื่อคืนปลาก็ไม่ได้ครับ ปลาอะไรไม่รู้ดึงไปทีนึง แล้วก็ไม่ได้ตัว วิ่งออกยาวเลย มาดูผลประกอบการของวันนี้ครับ สองวันหนึ่งคืนของแพน้ารุทครับ อ่างประแสหนองม่วงครับ จังหวัดระยอง นี่ครับ ตะเพียนได้สวยนวลจันทร์ได้สวยเลยครับ ได้ยี่สกเว้นมาหนึ่งตัว ยี่สกเว้นหนึ่งตัวครับ แล้วก็ตะเพียนสวยๆกันนวลจันทร์ครับ ชะโดหนึ่งตัวปลานิลสามตัวอยู่ในถังครับ คลิปนี้สงสัยจะต้องลาเพียงเท่านี้ครับนะนะ เดี๋ยวเก็บของกลับบ้านกันครับ เจอกันใหม่ทริปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปนะครับ คลิปหน้าจะไปไหน กดติดตามเลยครับ วันนี้ Teeyai Thailand ไปก่อน สวัสดีครับ